ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็เม้นกันมาเยอะๆ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ
เธอเธอวันนี้กินร้านอาหารที่ไม่มีคนได้ปะ
ปะ
เออไม่มีคนจริงด้วย
ถึงไม่มีคนนั่งข้างนอกเลยเห็นปะ
ไม่มีคนนั่งข้างนอกเลย diet หน่อยไหม ข้าวต้มแห้งแล้วกันสั่งของหวานเลยได้ไหม
รับขนมถ้วยทานเพิ่มได้เลยไหมคะ
รับ
กินขนมถ้วยไหม
อ่ารับก็ได้
พูดดีค่ะ
สองคู่ค่ะ
สองคู่พอ
สองคู่
เอาหกไหม
พอมึงพอ
พอพอเหรอ
พอแล้วไปกินอื่น
เดี๋ยวเราสั่งเพิ่มก็ได้
โอเคโอเคเออมันพอเหรอเนี่ย
ทาง พอฉันพองงไหม
อืม
เขาคิดอะไรวะ
กากหมูมีวิตามินอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะ เอาผ้าห่มมาทำอะไรอ่ะมากินข้าวได้ต้องพกผ้าห่มคือหนาว
ไม่ไม่ไม่จะเอามา
คือร้อนขนาดนี้ยังจะเอาผ้าห่มมาหรอจริงเหรอ
ยังกะว่าจะให้ผู้ติดตาม
ให้ผู้ติดตามมาทาง
แต่เธอแกะให้ดูหน่อย
แต่ฉันน่าอยากได้แบบเป็นแบบกระเป๋า
เรายังไม่เคยเห็นมันมีสองสีเลย
หรอ
มันสีเหลืองกับสีชมพู
ป๊อกกี้เหรอ
ใช่ X Butterbear มัน
หรอแล้วคือฉันต้องยืนกลางแจ้งอย่างเงี้ย
มีเนยเขา X ไปทั่ว
เฮ้ย
ๆเออน่ารักว่ะ
น่ารัก ฉันทำให้ดูนะเหมาะกับอากาศเมืองไทยแบบว่า เวลาที่เราแบบเจอแดดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเหรอ
อืมโอเค
น่ารักน่ารักทำอย่างนี้ก็ได้เป็นผ้าขนหนูก็ได้นะ
บ้านของหนูก็ได้
อันนี้เป็นผ้าขนหนูได้
มันมีสีเหลืองกับสีชมพู
เดี๋ยวลองเช็ด
ลองลองเช็ดเลยเหรอ ลองเช็ดแล้วก็ให้ให้
<laughs> ให้ผู้ติดตาม
ให้ผู้ติดตาม
เป็นเป็นขี้ใครของฉัน จะ
ให้สองสองคนเนาะ
ได้ไม่ไม่เธอต้องโชว์อย่างนี้เธอต้องโชว์อย่างนี้
ยัง
นี่ ถ้าใครอยากได้ภาพผืนนี้นะคะลาย Butterbear นะคะ กดติดตามกันเยอะๆ แล้วเดี๋ยวให้พี่ออมส่งให้นะคะ แต่ถ้าเกิดพี่ออมไม่ส่งให้ก็ก็ไปทวงที่พี่ออม
ก็ไปส่งกับพี่เอวา